จะมีแบบห้องเขาแล้วก็เหมือนเขาจะแบบว่าแต่เวลาสมาธิอันนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ
ฮะ
คือเขาก็เชื่อว่าเขาใช้สมาธิบำบัดเนาะ เขาก็จะมานั่งสมาธิเนี้ยแล้วเขาก็เชื่อว่าพญานาค7องค์เนี่ยก็จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสไปนครพนมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไปก็คือ กุฏิพญานาค7องค์เวลาไปไหว้อะเมื่อก่อนเนี่ยลองไปเปิดใน Google ดูอะ ฉันเล่าไม่ได้หรอกก็คือจะมีคนที่ชื่อสามเณรทรัพย์อะ
อืม
แต่วันนี้สามเณรทรัพย์ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ฉันไม่แน่ใจว่าวันนี้ยังมีเณรองค์ไหนที่สื่อเขาได้อยู่หรือเปล่า
อ๋อ
เพราะตรงนั้นมันเป็นโรงเรียน
โรงเรียนสอนธรรมะ
เณรน้อยไงนึกออกปะล่ะโรงเรียนสอนธรรมะด้วยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนสามเณรทรัพย์อ่ะจะเป็นคนองค์สื่อสารกับเขามาอะไรเงี้ย
อ๋อ สื่อสารกับพญานาคได้
อืม
ซึ่งเขาเชื่อว่าพญานาค7องค์ทุกวันเนี้ยก็เหมือนพระมีกุฏิใช่ไหม
ฮะ
อืม
อ่า
ตรงเนี้ยจะเปิดแอร์ตลอดเวลาน็อต
หรอ
อันนั้นคือข้อแรกที่ฉันชอบคือจะเย็น
<laughs> เปิดด้านหลัง
อันที่สอง
ฮะ